สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่อง Spooky นะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกแล้วครับ ถ้าพูดถึงคำว่าแก๊งสเตอร์เนี่ย เพื่อนๆจะนึกถึงอะไรกันครับ แน่นอนครับก็อาจจะนึกถึงกลุ่มของอันธพาลไม่ก็นักเลงใช่ไหมฮะ ในวันนี้เองครับผมจะมาพูดถึงแก๊งสเตอร์2แก๊งใหญ่ๆในประเทศสหรัฐอเมริกากัน ซึ่งถ้าผมพูดชื่อไปนี้ครับ ทุกคนต้องรู้จักกันแน่ๆฮะ ซึ่ง2แก๊งที่ว่านั้นก็คือแก๊ง Bloods และก็แก๊ง Crips นั่นเองครับ ทั้ง2แก๊งมีสมาชิกภายในแก๊งมากกว่า 20,000 คน ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้ใหญ่ ผู้ชาย หรือผู้หญิง แม้กระทั่งดาราศิลปิน ต่างก็เป็นสมาชิกของแก๊งทั้งสองแก๊งนี้ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดมันมาจากไหนกัน และใครเป็นคนก่อตั้งแก๊งขึ้นมา วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันครับ ในตอน Bloods and Crips The Original Gangster เนื้อหาภายในคลิปเป็นการรวบรวมข้อมูลมาจากหลายแหล่ง ซึ่งอาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้ ดังนั้นหากมีข้อผิดพลาดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยครับ คำว่าแก๊งคือกลุ่มคนที่รวมตัวกัน หรือก่อตั้งขึ้นมาเพื่อกระทำบางอย่าง ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักใช้ในความหมายที่ไม่ดี โดยแก๊งแต่ละแก๊งก็มีที่มาที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างแก๊งคูคลักแคลนที่ก่อตั้งขึ้นมาจากการเหยียดผิวของคนขาวที่มีต่อชาวผิวสี หรือแก๊งยากูซ่าของญี่ปุ่น ที่คนไทยเราน่าจะคุ้นเคยกันดี หรือจะเป็น street gang แก๊งที่ก่อตั้งขึ้นมาจากข้างถนน โดยการรวมตัวกันของกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ ซึ่งแก๊งข้างถนนแก๊งแรกที่มีการบันทึกเอาไว้อย่างเป็นทางการในประวัติศาสตร์ประเทศอเมริกานะครับ มีชื่อว่าแก๊ง 40 Thieves โดยเป็นแก๊งที่ก่อตั้งขึ้นในปี คศ 1825 จนถึงปี คศ 1860 ที่นิวยอร์กซิตี้ นับเป็นเวลาเกือบ 200 ปีนะครับที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าประวัติศาสตร์และความเป็นมาของแก๊งแต่ละแก๊งนะครับ ก็มีที่มาที่แตกต่างกัน ซึ่งมันก็มีแก๊งข้างถนนแก๊งหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่าคริปแก๊งข้างถนนก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1969 ที่เมืองลอสแอนเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา โดยวัยรุ่นชาย2คนที่มีอายุเพียง 16 ปีเท่านั้น โดยทั้งคู่มีชื่อว่าเรมอน วอชิงตัน และก็สแตนลีย์ วิลเลียม ไม่มีใครคาดคิดเลยครับว่าแก๊งข้างถนนที่ก่อตั้งขึ้นโดยวัยรุ่น2คนนะครับจะกลายมาเป็นแก๊งที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาในภายหลัง ตัวของเรมอนเกิดที่เมืองลอสแอนเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย เมื่อวันที่ 14 สิงหาคม ปี 1953 ส่วนวิลเลียมเกิดเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม ปี 1953 ที่เมืองนิวออร์ลีนส์ รัฐลุยเซียนา ซึ่งหลังจากพ่อและแม่แยกทางกันนะครับ ในปี 1959 วิลเลียมก็ได้ย้ายมาอยู่ที่เมืองลอสแอนเจลิสพร้อมกับแม่ของเขา ในช่วงยุคปี 1950 นะครับเป็นช่วงหลังจบสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อการหดตัวของสภาวะเศรษฐกิจ มันนำไปสู่การไม่มีงานทำและความยากจน การแบ่งแยกทางเชื้อชาติ ปัจจัยเหล่านี้นะครับส่งผลให้ก่อกำเนิดแก๊งข้างถนน ซึ่งมันก็เป็นตัวกระตุ้นให้คนรุ่นหลังอย่างเลมอนและก็วิลเลียมนะครับตั้งแก๊งของตัวเองขึ้นมาในภายหลัง ในเวลานั้นเองนะครับในช่วงยุค 1960 นะครับแก๊งต่างๆได้ยุบตัวลงเพื่อเข้าร่วมกับกลุ่ม Black Panther Party โดยกลุ่มนี้นะครับเป็นที่รู้จักดีในนามว่ากลุ่มเสือดำที่ทำหน้าที่เรียกร้องสิทธิและปกป้องคนผิวสีจากความโหดร้ายของตำรวจและการทุจริตในกรมตำรวจลอสแอนเจลิสในขณะนั้น จากการยุบลงของแก๊งต่างๆนะครับทำให้วัยรุ่นที่ไม่ได้เข้าร่วมกับกลุ่ม Black Panther Party เนี่ยได้มีโอกาสที่ก่อตั้งแก๊งและสร้างชื่อเสียงของตัวเองขึ้นมา ในระหว่างนั้นเลมอนและวิลเลียมนะครับทั้งคู่ต่างมีแก๊งเป็นของตัวเอง โดยทั้งคู่นะครับเป็นพันธมิตรกันอย่างหลวมๆครับ ในปี 1969 นะครับเลมอนและก็วิลเลียมทั้งสองได้ตัดสินใจที่จะรวมสมาชิกจากฝั่งตะวันตกและก็ตะวันออกของทั้งคู่นะครับในเมืองลอสแอนเจลิสเนี่ยเพื่อต่อสู้ในพื้นที่ South Central กับแก๊งข้างถนนแก๊งอื่นๆ โดยแก๊งที่พวกเขาร่วมกันก่อตั้งขึ้นมา มีชื่อว่าคริปนั่นเองครับ ซึ่งจุดประสงค์ในการก่อตั้งแก๊งคริปขึ้นมาก็เพื่อเป็นการปกป้องคนในพื้นที่และก็สมาชิกแก๊งจากแก๊งอื่นๆนั่นเองครับ โดยในช่วงแรกนะครับในการก่อตั้งแก๊งคริปขึ้นมานะครับได้มีการแบ่งเป็นกลุ่มย่อยๆครับออกอีก 3 แก๊งได้แก่ East Side Crips ของเลมอน West Side Crips ของวิลเลียม และก็ Compton Crips ซึ่งนำโดยวัยรุ่นที่มีชื่อว่าแม็กโทมัสซึ่ง East Side และ West Side นะครับในที่นี้จะหมายถึงฝั่งตะวันออกแล้วก็ฝั่งตะวันตกของเมืองลอสแอนเจลิสนั่นเองครับ โดยวิลเลียมนะครับผู้ก่อตั้ง West Side Crips ก็ใช้อิทธิพลของตัวเองเนี่ยในการรวบรวมแก๊งนักเลงข้างถนนฝั่งตะวันตก ส่วนเลมอนเองก็ดูแลในพื้นที่ของฝั่งตะวันออก และโทมัสนะครับก็ดูแลพื้นที่ในย่านคอมตันในช่วงปี 1970 เนี่ยมีสมาชิกแก๊งอื่นนะครับเข้าร่วมกับแก๊งคริปนั่นอีกมากเลยฮะ แก๊งคริปเองถือว่าได้รับความนิยมมากๆจากวัยรุ่นในยุคนั้น โดยการหาสมาชิกแก๊งเพิ่มเนี่ยพวกเขาจะทำการท้าทายผู้นำของแก๊งอื่นๆให้มาต่อสู้กันบนท้องถนนแบบตัวต่อตัว ส่งผลให้ผู้นำของแก๊งอื่นๆนะครับเมื่อเขาพ่ายแพ้แล้วเนี่ยจะต้องมารวมกลุ่มกับพวกเขา กระบวนการนี้เองส่งผลให้แก๊งส่วนใหญ่ตกลงที่จะเข้าร่วมกับแก๊งคริปส่งผลให้พวกเขาถูกเปลี่ยนจากแก๊งข้างถนนธรรมดาแก๊งเล็กๆนะครับกลายเป็นแก๊งย่อยอีกมากมายที่อยู่ภายใต้แก๊งใหญ่อย่างแก๊งคริปนั่นเองคริปนะครับกลายเป็นแก๊งข้างถนนที่ใหญ่ที่สุดใน South Central อย่างรวดเร็ว ด้วยจำนวนสมาชิกและดินแดนที่พวกเขาดูแล ภายใต้การดูแลของเด็กหนุ่มที่มีอายุเพียง 18 ปีเท่านั้น อย่างไรก็ตามครับ มันก็ยังมีอีกหลายแก๊งฮะที่ยังคงต่อต้านคริปและก็ไม่อยากเข้าร่วมกับแก๊งคริปแก๊งต่างๆเหล่านี้ครับได้ร่วมมือกันจัดตั้งพันธมิตรขึ้นมา เพื่อต่อสู้กับอิทธิพลของคริปโดยที่คริปนะครับจะมีอัตราสมาชิกเทียบกับอัตราแก๊งเหนือเนี่ยประมาณ 3 ต่อ 1 เลยทีเดียว และนี่เองนะครับก็เป็นที่มาของแก๊งคู่อริที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอเมริกาอีกหนึ่งแก๊งครับ โดยแก๊งนั้นมีชื่อว่า Bloods นั่นเองครับ ในการก่อตั้งแก๊ง Bloods เนี่ยมันเริ่มมาจากที่เลมอนสมาชิกของแก๊งคริปนะครับได้ร่วมกับสมาชิกแก๊งคนอื่นๆ บุกโจมตีซิลเวสเตอร์สกอตและก็เบนสันโอเนอร์นักเรียน2คนที่เซนทเนียลไฮสคูลที่คอมตันรัฐแคลิฟอร์เนีย จากการโดนโจมตีในครั้งนี้นะครับส่งผลให้สกอตเนี่ยได้ทำการก่อตั้งแก๊งพาลูสตรีทแก๊งขึ้นมา ซึ่งเป็นแก๊ง Bloods กลุ่มแรกและต่อมาโอเว่นนะครับก็ได้ก่อตั้งเวสพาลูแก๊งขึ้นมาอีกแก๊งหนึ่งครับซึ่ง Bloods เองเริ่มแรกถูกก่อตั้งขึ้นมานะครับเพื่อให้ความคุ้มครองสมาชิกแก๊งนะครับจากแก๊งคริปที่มาโจมตีในขณะนั้น ในช่วงแรกนะครับทุกคนจะเห็นได้ว่าชื่อแก๊งนะครับยังไม่ได้ใช้ชื่อว่า Bloods โดยตอนนี้เองจะใช้ชื่อแก๊งว่าพาลูโดยเป็นชื่อถนนสายหนึ่งในเมืองคอมตันรัฐแคลิฟอร์เนีย แก๊งที่ไม่ใช่คริปหลายกลุ่ม ถูกโจมตีอย่างหนักจากสมาชิกแก๊งคริปส่งผลให้มีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก ภายหลังจากการเสียชีวิตของสมาชิกของแก๊งต่างๆ แก๊งต่างๆ ได้มีการจัดการประชุมร่วมกันครับ เพื่อหารือเกี่ยวกับแรงกดดันและการข่มขู่ที่เพิ่มมากขึ้น หลายแก๊งเองเริ่มรู้สึกว่าตัวเองนี่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งคริปทำให้ตัดสินใจเข้าร่วมกับแก๊งพาลูเพื่อสร้างพันธมิตรใหม่ขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับแก๊งคริป พันธมิตรนี้เองนะครับได้ร่วมมือกันทำให้กลายเป็นแก๊ง Bloods ขึ้นมาในปี 1972 นั่นเองครับ เดิมทีแก๊งคริปไม่ได้ใช้สีน้ำเงินเป็นสัญลักษณ์นะครับ แต่สาเหตุมันมาจากสมาชิกคนหนึ่งนะครับรุ่นก่อตั้งนะครับที่มีชื่อว่าบุดดาเขาถูกยิงเสียชีวิตไปในปี 1973 ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนะครับเขาเนี่ยชอบที่จะแต่งตัวโดยใช้สีน้ำเงินเป็นสัญลักษณ์ของตัวเขาเองครับบุดดาเองชอบแต่งตัวโดยมีผ้าพันคอสีน้ำเงิน ภายหลังการเสียชีวิตของเขา สีน้ำเงินจึงกลายมาเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงการจากไปของบุดดาและต่อมามันก็กลายเป็นสีประจำแก๊งของแก๊งคริปนั่นเองครับ ส่วนทางของแก๊ง Bloods เองที่เลือกใช้สีแดงก็มาจากชื่อแก๊งนะครับที่แปลว่าเลือด ทั้งสองแก๊งเองยังมีสัญลักษณ์ประจำแก๊งนะฮะที่เรียกว่า gang signal เพื่อบ่งบอกตัวตนระหว่างแก๊ง โดยเริ่มจาก hand signal นะครับหรือสัญลักษณ์มือรูปแบบต่างๆ โดย hand signal เองนอกจากจะระบุตัวตนว่าตัวเองเนี่ยเป็นแก๊งไหนแล้ว ยังสามารถใช้สื่อสารกันระหว่างสมาชิกภายในแก๊งนี้ด้วยครับ โดยแต่ละท่าทางนะครับก็จะมีความหมายหรือรูปแบบที่แตกต่างกัน วัฒนธรรมของพวกแก๊งเองมีอยู่หลายรูปแบบนะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องพูดถึงเลยก็คือเรื่องผ้าพันคอนั่นเองครับ ที่สมาชิกแก๊งจะพกติดตัวเอาไว้ ไม่ว่าจะใช้เพื่อบ่งบอกว่าตัวเองเนี่ยครับอยู่แก๊งไหน หรือใช้เพื่อปิดบังใบหน้าขณะที่ก่อเหตุ ซึ่งลายผ้าพันคอของทั้งสองแก๊งนี้ครับมันโด่งดังมากนะ ถึงขนาดที่ประเทศไทยเองนะครับเมื่อประมาณ 10-20 ปีก่อนหน้านี้เนี่ยมันยังมีการขายกันนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยตัวผมเองก็เคยซื้อมาใช้เหมือนกันครับ โดยคิดแค่ว่ามันเป็นผ้าเช็ดหน้าผืนใหญ่กว่าปกติเท่านั้นเอง โดยที่ไม่รู้ความเป็นมาของมันเลยว่า จริงๆแล้วไอ้ลายผ้าเช็ดหน้า2ตัวนะครับ มันมาจากพวกแก๊งนั่นเอง และอีกหนึ่งวัฒนธรรมของชาวแก๊งนะครับ ที่เราจะไม่พูดถึงก็คงเป็นไปไม่ได้ นั่นก็คือการเต้นครับ ในช่วงปี 1970 นี้ครับ สมาชิกรุ่นก่อตั้งของแก๊ง Crips นะครับที่มีชื่อว่า Sugar Bear ได้ให้กำเนิดการเต้นที่มีชื่อว่า Crip Walk หรือ C Walk นั่นเองครับ การเต้นนี้เป็นการเต้นที่เคลื่อนไหวเท้า เพื่อเป็นการสะกดคำลงพื้นครับ โดยเป็นการสะกดคำว่า CRIP หรือก็คือชื่อแก๊งนั่นเอง โดยการเต้นนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีการสังหารสมาชิกของแก๊งคู่อริ เปรียบเสมือนเป็นลายเซ็นนะครับที่มอบให้แก่ผู้ที่ถูกฆ่า ซึ่งทาง Bloods เองนะฮะก็จะมีท่าเต้นเหมือนกัน ที่เรียกว่า Blood Walk ในภายหลังครับ จากประวัติความเป็นมาที่ของท่าเต้น Crip Walk นะครับมันออกจะดูรุนแรงไปหน่อยใช่ไหมครับ มันทำให้ฮะ MTV นะครับมีครั้งหนึ่งเนี่ย MTV ปฏิเสธที่จะออกอากาศมิวสิกวิดีโอใดๆก็ตาม ที่มีท่าเต้นเกี่ยวกับ Crip Walk หรือก็ Blood Walk เนี่ยอย่างไรก็ดีฮะหลังจากนั้นเป็นต้นมาครับในช่วงปี 1990 เนี่ยการเต้น Crip Walk เนี่ยได้พัฒนาเป็นรูปแบบการเต้นฮิปฮอปเรื่อยมาครับจนในปัจจุบันเองการเต้น Crip Walk เนี่ยมันคือท่าเต้นรูปแบบหนึ่งเท่านั้น ที่ผู้คนได้ต่างเต้นกัน ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งในแอปยอดฮิตอย่าง TikTok ก็มีการเต้นท่าเต้น Crip Walk กันอย่างแพร่หลายครับ ในช่วงยุค 1970 ถึง 1980 นะครับสงครามระหว่างแก๊งเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะแก๊ง Crips แล้วก็แก๊ง Bloods เท่านั้น อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าแก๊ง Crips กับ Bloods นะครับ มันเป็นการรวมกลุ่มกันระหว่างแก๊งย่อย ซึ่งมันมีแก๊งย่อยหลายๆแก๊งนะครับจะมีผู้นำของตัวเอง ส่งผลมันทำให้เกิดการปะทะกันระหว่างแก๊ง Crips ด้วยกันเอง หรือว่าแก๊ง Bloods ด้วยกันเองกันมาอย่างต่อเนื่องครับ ความขัดแย้งและความบาดหมางเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง บางส่วนของแก๊งย่อยนะครับได้แยกตัวออกมาแล้วก็มาตั้งแก๊งของตัวเองก็มีครับ ถึงขนาดบางทีนะครับแก๊ง Crips บางแก๊งเนี่ยต้องร่วมมือกับแก๊ง Bloods เพื่อต่อสู้กับคู่อริอย่างแก๊ง Crips ที่เป็นคนภายในแก๊ง Crips เหมือนกันครับ และในช่วงปี 1980 เอง ที่โคเคนนะครับยาเสพติดทะลักเข้ามาอย่างประเทศสหรัฐอเมริกา อย่างแพร่หลาย จากเจ้าพ่อค้ายาระดับตำนานอย่างพาโบล เอสโคบา ทั้งสองแก๊งนี้เองหันหน้าเข้าสู่ธุรกิจยาเสพติดอย่างเต็มตัว สมาชิกแก๊ง Bloods เองนะครับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จากผลกำไรมหาศาลของการค้ายาเสพติดทำให้สมาชิกของแก๊ง Bloods นะครับสามารถย้ายถิ่นฐานไปยังเมืองอื่นๆ หรือรัฐอื่นๆ และนั่นก็เป็นที่มาของการเพิ่มจำนวนสมาชิกของแก๊ง Bloods อย่างรวดเร็ว พอถึงต้นปี 1990 นะครับสมาชิกแก๊งส่วนใหญ่ของ Crips เนี่ยถูกจับและถูกส่งตัวเนี่ยไปยังเรือนจำต่างๆ ทั่วประเทศสหรัฐอเมริกา ทำให้แก๊ง Crips เองต้องตัดสินใจสร้างพันธมิตรร่วมกับกลุ่ม Folk Nation เพื่อเป็นการป้องกันสมาชิกของแก๊งจากแก๊งอื่นๆ ขณะที่พวกเขาอยู่ในเรือนจำ ในทางด้าน Bloods เองนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันในช่วงยุค 90 สมาชิกของแก๊ง Bloods ได้มีการแยกตัวออกมาครับและก่อตั้งแก๊งใหม่ ที่มีชื่อว่า United Blood Nation หรือที่รู้จักกันในชื่อว่า East Coast Blood ซึ่งถ้าแก๊ง Bloods เดิมนะครับก็จะหมายถึงว่า West Coast Blood โดย West Coast Blood นี่ก็คือที่มาจากชายฝั่งตะวันตกของประเทศสหรัฐอเมริกา โดยต้นกำเนิดก็มาจากลอสแอนเจลิสนั่นเองครับ แต่ถ้าเป็น United Blood Nation นะครับก็คือหมายความว่ามาจาก East Coast Blood ที่มีต้นกำเนิดมาจากชายฝั่งตะวันออก โดยต้นกำเนิดมาจากเมืองนิวยอร์กครับโดยทั้งสองแก๊งนะครับต่างจะแยกตัวออกจากกัน แต่ก็ยังใช้ชื่อ Bloods เหมือนกันครับ โดยที่แก๊ง Nine Trey ที่ศิลปิน rapper อย่าง 6ix9ine เคยอยู่สมัยก่อนที่จะมีเรื่องกันนะครับ ก็เป็นกลุ่มย่อยของแก๊ง United Blood Nation นั่นเองครับผม ในสหรัฐอเมริกาเองนะครับยังมีแก๊งต่างๆอีกมากมายนะครับ ยกตัวอย่างแก๊ง Black Disciple นะครับที่มีศิลปิน rapper คนดังนะครับไม่ว่าจะเป็น Lil Reese Chief Keef Lil Durk หรือว่า King Von นะครับต่างก็อยู่ในแก๊งนี้เหมือนกัน หรือจะเป็น Gangster Disciple นะครับโดยทั้งสองแก๊งเนี่ยต่างก่อตั้งขึ้นที่ชิคาโกในช่วงปี 1960 เช่นเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นแก๊งที่มีประวัติและความเป็นมาที่ยาวนาน ไม่ต่างจากแก๊ง Bloods หรือว่าแก๊ง Crips เลยก็ว่าได้ครับพอถึงจุดนี้นะครับเพื่อนๆคงจะเห็นภาพรวมของทั้งสองแก๊งแล้วใช่ไหมฮะ ว่าทั้งสองแก๊งเองนะครับก็เกิดจากการรวมกลุ่มกันของแก๊งเล็กๆน้อยๆเนี่ยหลายๆแก๊งรวมกันทำให้แก๊งย่อยต่างๆเนี่ยเป็นอิสระต่อจากกันนะครับถึงแม้คุณจะอยู่แก๊ง Crips แต่ถ้าคุณมีเรื่องกับแก๊ง Crips แก๊งอื่นนะครับคุณอาจจะต้องจับมือกับแก๊ง Bloods อีกแก๊งเพื่อมาต่อสู้กับแก๊ง Crips อีกฝ่ายเลยก็เป็นได้ ในการคัดเลือกการเป็นสมาชิกของแก๊งต่างๆนะครับมันจะมีลักษณะคล้ายๆกันอย่างหนึ่งครับ ยกตัวอย่างแก๊ง Bloods นะฮะการที่เขาจะรับสมาชิกนะครับเขาจะรับสมัครเด็กที่อยู่ในวัยเรียน ที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นชาวแอฟริกันอเมริกัน หรือก็คือชาวผิวสีที่ยากจนนั่นเอง แต่บางแก๊งนะครับก็จะมีการรับสมัครสมาชิกเชื้อชาติอื่นๆ เช่นเดียวกัน หรือไม่ก็อาจจะรับสมัครผู้หญิงบ้างครับ การเป็นสมาชิกของแก๊งเนี่ยครับมันจะทำให้เด็กเหล่านั้นนะครับที่เป็นสมาชิกเนี่ยรู้สึกถึงความเป็นเจ้าของ แล้วก็ได้รับการปกป้อง อีกทั้งพวกเขาเนี่ยถ้าเขาเป็นสมาชิกแก๊งเองแล้วเนี่ยจะได้รับการดูแลทางด้านการเงิน เด็กเหล่านี้เองจะมีเสื้อผ้าเงินทอง ให้ใช้ไม่ขาดมือเลยฮะ ซึ่งมันก็เลยไม่แปลกเลยว่าทำไมเด็กที่ด้อยโอกาสเนี่ยต่างหันหน้าเข้าร่วมแก๊งต่างๆ โดยสมาชิกส่วนใหญ่นะครับที่เป็นเด็กๆเนี่ยจะอายุระหว่างประมาณ 16-22 ปีเท่านั้นเอง ซึ่งคนเหล่านี้ครับเขาจะถูกเรียกว่า soldier หรือก็คือทหารครับ สมาชิกที่ถูกเรียกว่าทหารเนี่ยก็คือหมายความว่าอยู่ตำแหน่งต่ำที่สุด จะต้องสร้างผลงานเพื่อให้เป็นที่ยอมรับจากสมาชิกคนอื่นๆ หรือไม่ก็สมาชิกที่อาวุโสมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นการก่อคดีต่างๆ หรือการทำร้ายแก๊งฝั่งตรงข้าม สมาชิกของ Bloods นะครับมักจะเรียกตัวเองว่า CK ครับที่ย่อมาจาก Crip Killer หรือก็คือนักฆ่า Crip นั่นเอง ไม่ก็จะเรียกตัวเองว่า Mob ครับ MOB ที่ย่อมาจาก Member of Blood ซึ่งในทางแก๊ง Crips นะฮะก็จะมีการเรียกตัวเองว่า BK เช่นเดียวกันนะครับที่ย่อมาจากว่า Blood Killer ทั้งสองแก๊งเองนี่นะครับจะหลีกเลี่ยงการเขียนตัวหนังสือที่แสดงออกถึงฝั่งตรงข้ามนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณอยู่แก๊ง Crips เนี่ยถ้าคุณต้องการเขียนคำว่า kick back คุณจะต้องหลีกเลี่ยงการใช้ตัวหนังสือ CK ที่มันมีความหมายว่า Crip Killer นะครับคุณอาจจะต้องเขียนคำว่า kick back โดยการเลือกใช้ตัว C แทนตัว K เพื่อหลีกเลี่ยงการสื่อถึงแก๊งฝั่งตรงข้ามนะครับและเมื่อคุณอายุมากขึ้นก่อคดีมากยิ่งขึ้นนะครับคุณก็จะได้รับการยอมรับจากสมาชิกภายในแก๊งทำให้คุณนั่นเองนะครับเลื่อนระดับจากทหารเนี่ยไปสู่ตำแหน่งอื่นๆภายในแก๊งนะฮะ ซึ่งตำแหน่งสูงสุดภายในแก๊งนะครับก็คือตำแหน่งที่เรียกว่า OG ที่ย่อมาจาก Original Gangster นะครับ ในบางครั้งนะครับอาจจะมีตำแหน่งที่สูงกว่า OG นะครับที่เรียกว่า Triple OG หรือบางแก๊งเนี่ยก็มีการเรียกตำแหน่งสูงสุดที่ต่างออกไป ยกตัวอย่างในบางแก๊งเนี่ยมีการเรียกตำแหน่งสูงสุดว่า Godfather จากการสำรวจของศูนย์ข่าวกรองยาเสพติดแห่งชาติของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเมื่อปี 2008 เนี่ยทำให้เราได้ทราบว่ามีสมาชิกของแก๊ง Crips เนี่ยอยู่ประมาณ 30,000 ถึง 35,000 คนเลยทีเดียวนะครับและแก๊ง Bloods เนี่ยมีสมาชิกอยู่ประมาณ 15,000 คนถึง 20,000 คนทั่วประเทศฮะด้วยจำนวนสมาชิกที่มากขนาดนี้นะครับทำให้แก๊งทั้งสองแก๊งเนี่ยถือว่าเป็นแก๊งที่ใหญ่อันดับต้นๆของประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยขนาดความใหญ่ของแก๊งนี้ครับทำให้สมาชิกของแก๊งต่างอยู่ในทุกวงการของอาชีพไม่เว้นแม้แต่ในวงการเพลงครับมีศิลปินหลายคนนะครับที่เกี่ยวข้องกับพวกแก๊งฮะยกตัวอย่าง rapper รุ่นใหญ่นะครับที่เคยเข้าร่วมกับแก๊ง Crips อย่าง Snoop Dogg หรือ Lil Wayne นะครับที่เขาเองก็เป็นสมาชิกแก๊ง Bloods หรือจะเป็น rapper หน้าใหม่อย่าง 6ix9ine นะครับที่ก่อนหน้านี้ก็เคยอยู่กับแก๊ง Nine Tails ที่เป็นแก๊งใหญ่ของแก๊ง Bloods อีกทีฮะในวงการเพลงนะครับถึงแม้จะอยู่คนละแก๊งแต่มันก็มีการทำเพลงร่วมกันอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น YG ฮะที่ตัวเขาเองเนี่ยอยู่แก๊ง Bloods แต่เขาก็ยังทำงานร่วมกับเพลงของ Nipsey Hussle ที่เป็นเพื่อนกันนะครับโดย Nipsey เองเขาก็เป็นสมาชิกของแก๊ง Crips นะครับทั้งสองคนเนี่ยร่วมกันทำเพลง แล้วก็เป็นเพื่อนกันในชีวิตจริงนะครับ ภายหลังเนี่ยถึง Nipsey นะครับจะเสียชีวิตไปแล้วแต่ YG ก็ยังคงแสดงความเคารพต่อเพื่อนต่างแก๊งของเขาเนี่ยเสมอมาครับหรือจะเป็น Cardi B นะครับที่เธอนั่นเองครับอยู่แก๊ง Bloods แต่ก็ยังคงร่วมงาน featuring เพลงกับ Blueface นะฮะที่อยู่แก๊ง Crips จะเห็นได้ว่านะครับในวงการเพลงเนี่ยถึงจะอยู่ต่างแก๊งกันก็จริงแต่มันก็ไม่มีอะไรตายตัวนะครับว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องไม่ร่วมงานกันทุกคนต่างหันหน้าทำเพลงแล้วก็ร่วมงานกันได้นะฮะ สงครามระหว่างแก๊งทั้งสองนะครับกินเวลามามากกว่า 50 ปี มีผู้คนบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากครับ หลายคนต้องติดคุก หลายคนต้องเสียชีวิตอยู่ข้างถนน บางคนนะครับหลังออกจากเรือนจำก็กลับตัวกลับใจ หันหลังให้กับชีวิตของชาวแก๊ง คอยสอนเด็กรุ่นใหม่ ไม่ให้เดินตามในสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดมาแล้ว จากในช่วงยุคปี 1960 นะครับที่การก่อตั้งแก๊งขึ้นมา เริ่มมาจากเรื่องของการถูกกดขี่ของชาวผิวสี ที่โดนรังแกจากกลุ่มตำรวจผิวขาวในลอสแอนเจลิสทำให้พวกเขาเองก่อตั้งแก๊งขึ้นมา เพื่อปกป้องคนในพื้นที่ของพวกเขาและด้วยสภาพเศรษฐกิจหลังจบสงครามโลกครั้งที่2และปัญหาการเหยียดผิวทำให้แต่ละแก๊งต่างต่อสู้เพื่อความอยู่รอด จนภายหลังนะครับแก๊งทั้งสองเนี่ยมีสมาชิกเพิ่มมากขึ้น จากแก๊งข้างถนนแก๊งเล็กๆนะครับที่ก่อตั้งขึ้นโดยวัยรุ่น2คนที่มีอายุเพียง 16 ปีเท่านั้นใน South Central Los Angeles สู่การเป็นหนึ่งในแก๊งที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาที่มีชื่อว่าคริปและยังเป็นสาเหตุให้ก่อกำเนิดแก๊งคู่อริที่ถัดมาก็กลายเป็นหนึ่งในแก๊งที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาไม่แพ้กันอย่างแก๊ง Bloods ก็จบลงไปแล้วนะครับในตอน Bloods and Crips The Original Gangster เป็นยังไงกันบ้างครับ ยังไงนะครับทุกคนอยากให้ดูพวกความบันเทิงเท่านั้นนะครับ จริงๆ เรื่องราวที่ผมอยากจะเล่านะครับมันมีมากกว่านี้นะฮะแต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยผมก็อยากทำให้มันกระชับลงตัดเนื้อหาบางส่วนออกไป ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้นะครับคราวหน้าผมจะมาทำประวัติของ2ผู้ก่อตั้งคริปอย่างเลมอนแล้วก็วิลเลียมนะครับแยกออกมาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดไป ผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น อย่าลืมติดตามช่อง Spooky ของเราไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ